อ่ะเป็นยังไง
ก็มีค่าสายตาเอียงเพิ่มขึ้นครับ
อืม
ผมแอบสังเกตตัวเองครับเวลาที่มองภาพแล้วจะรู้สึกเหมือนเป็นภาพซ้อนๆก็เลยกังวลก็เลยมาตรวจวัดค่าสายตาใหม่อีกทีครับ
แล้วเขาบอกไหมว่าอาการสายตาเอียงมันจะเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหเมื่อกี้ผมถามเจ้าหน้าที่ครับเขาบอกว่าอาการที่บอกว่าเรามีปัญหาสายตาเอียงคือจะมองเห็นตัวเลขบางตัวเช่น 3 5 8 9 0 ผิดเพี้ยนไป โดยจะเห็นเป็นภาพซ้อน รวมถึงเวลาที่อยู่ในสถานที่ที่มีแสงน้อยจะมองเห็นภาพเป็นแสงขาวกระจายและมักจะมองเห็นภาพไม่ชัดเจนนักทำให้เราต้องหลีตามองซึ่งจะทำให้เราเสียบุคลิกได้ครับนอกจากนี้ผู้ที่มีปัญหาสายตาเอียงหากต้องใช้สายตาเป็นเวลานานติดต่อกันหลายชั่วโมงก็มักจะมีอาการปวดหัวหรือเวียนหัวได้ง่ายครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องสายตาเอียงสามารถแก้ไขได้ด้วยแว่นสายตาครับและปัจจุบันนี้ครับเขาผลิตคอนแทคเลนส์ที่แก้ปัญหาค่าสายตาเอียงได้เรียบร้อยแล้วครับ
รู้แล้วเพราะว่า สายตาเอียงเหมือนกันมากด้วย
พี่พึ่งสายตาเอียงเหมือนกันเหรอครับ
ใช่เห็นภาพซ้อนเยอะเลย
โอ้โหไหนๆก็มาทั้งทีผมว่าพี่ลองไปตรวจวัดค่าสายตาจะได้อัปเดตด้วยครับว่าเป็นยังไงตอนนี้ครับ
จะได้รู้ว่าเอียงซ้ายหรือเอียงขวาเนาะ
ใช่ครับ <laughs> นี่หมออยู่พอดีครับจะได้ช่วยแก้ปัญหาให้ครับ
<laughs> โอเค
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ